ดีค่ะ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าป่าหาแนวอยู่แนวกินคือเก่าละจ้ะ บ่เน้นว่าสิหาอีหยังเนาะ มีหยังก็เอาแนวนั้นล่ะ คันว่าเห็ดก็คือจะบ่เกิดดอก คือมันสิเน้นไปทางหน่อไม้พุ้นละหลายกว่า คันเขาเจ้าบ่หาก่อนเนาะจ้ะ เห็นหน่อหนึ่งจ้ะ หน่อไม้นี่ นั่นจ้ะ หน่อไม้ แหนงเดียวก็มีอันหลายอันอยู่จ้ะนี่ หน่อไม้ หน่อไม้นี่แหละ เห็นปะเนาะ เนาะ เสียมกับพวกเขานี่ มันเอาไปขุด ไปกลนหิน มันก็เป็น เสียมบ่อยากเข้า แต่พี่น้อง เอายากเลย มันคอยเนาะ เอาดีๆ จ้ะ นี่จ้ะ เบิดแล้วบ่ ตัวแดงนั่นบ่เอาแล้วจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สามหน่อ บ่ได้ถ่ายให้เห็นแล้วจ้ะเนาะ หวานอยู่ หม่องถ่ายบ่ได้จ้ะ มันเป็นไฮ่นานะจ้ะเนาะ เอาลงไปถ่ายบ่ได้ ไปจ้ะ หน่อไม้ไร่จ้ะพี่น้อง คันผู้ใดว่าอยากชมคลิปเก็บเห็ดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้เห็ดเซาออกแล้วจ้ะ บ่มีคลิปเก็บเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เห็ดมันเซาออกแล้วพี่น้อง ชมคลิปหาหน่อไม้ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นว่าหาแต่หน่อไม้แท้ บ่หาเห็ดให้เบิ่งแหน่ก็บ่มีเนาะจ้ะเนาะ เห็ดมันเซาออกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นจะคลิปหาหน่อไม้แหละจ้ะซะก่อน ไปจ้า ไปลุ้นกันอีก หน่อไม้ไร่จ้ะพี่น้อง ต้มแซ่บจ้ะหน่อไม้ไร่ มันหอมจ้ะ มีอีกบ่ แม่นบัดตัวนี้ นี่พี่น้อง หงายกล่องกัน แม่นอยู่บัดตัวนี้ ได้อยู่บ่ สับขาดแล้วได้บ่เนาะ หมุนเบิดพี่น้อง อยู่ในหลาย จ้ะ หน่อไม้ไร่จ้ะ หน่องามเลยจ้ะนี่ หน่อไม้ก็หลายอยู่จ้ะ กอมัน แต่หน่อมันบ่มีเนาะจ้ะเนาะ อึดหลาย นี่จ้าพี่น้อง กอได้แห้งหลาย หน่อไม้มันก็บ่เกิดเลยจ้ะ เป็นสีแห้งๆ เป็นวางเป็นวางอยู่พี่น้องเอ้ย หว่านยามฝนตกเนาะจ้ะนี่ มันบ่เกิดจ้ะ หน้าเสาแกนกับสามคันแล้ว เดี๋ยวบ่ได้ลงคลิปเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะเนาะ ขาเป็นแผลแล้วบ่อยากมาในห้วยเนาะจ้ะเนาะ ย่านไม้ข่วนขาเอา แล้วบ่ได้มาลงคลิปหลายมื้อ ก็บ่เซาหรอกจ้ะ ย่านพี่น้องลืม เลยมาหาพี่น้องก่อน คนก็หาแต่หน่อไม้ เห็ดมันบ่เกิดเนาะจ้ะเนาะ มันเซาออกแล้ว คนก็มาหาแต่หน่อไม้นี่ล่ะ ต่างมาเลาะห้วยกันเล่นนำสาวแก่นเนาะจ้ะเนาะ นี่หน่อไม้ก็ได้ ส่วนเขาเป็นพยาบาลเขาก็สิได้ผลแล้วมัน ฝนบ่ตก มันก่อนนี่จ้ะ นี่บ่ อย่าไปตะเกิดตะเกิดเด้อจ้ะพี่น้อง คือว่าละคนหาหลายก็เกิดบ่ทันเนาะ ยังมีแต่เฮาหา ยังตัวนั้นจ้ะ พาพี่น้องไปเรื่อยๆ เลาะห้วยไปนำกันเรื่อยๆ จ้ะ มืออยากสั่นแน่เลยจ้ะเด้อ กล้องเลยบ่นิ่ง จ้ะ หน่อไม้ หน่อไม้จ้ะ โอ๊ยไปบ่ได้ พี่น้อง มันเข้าไปบ่ได้จ้ะ มันสิลงห้วยทำได้นี่ ว้าย ก็สิได้เนาะ นี่จ้ะ หน่อใหญ่อยู่จ้ะ เห็ดก็คือบ่ออกนะจ้ะ จะออกจะออกก็บ่ออกเห็ดก็ได้ นี่พี่น้องจนสิ ลงห้วยล่ะกอนั่น เขาเจ้าก้นเอาหนอมันละบ่ถมแล้วจ้ะเนาะ มันหอมสิหยดลงห้วยหมดล่ะ กอใหม่หลายจ้ะแต่บ่มี ย่างมาไกลเติบแล้ว ถ้าเห็นขั้นใดมันเป็นหน่อน้อยๆจ้ะ เราบ่ได้ ไผถาชมคลิปเก็บเห็ดก็รอไปก่อนนะจ๊ะเด้อให้เห็ดเกิดซะก่อนซะกันสิพามาเก็บ ชมคลิปเก็บหาหน่อไม้ไปก่อนนะจ๊ะเนาะ มันทำคลิปออกมาบ่ถูกใจขอโทษกับไฟหลายๆ ก็หน่อไม้กันพี่น้อง มาแห้งว่ามันยามฝนบ่ตกใส่เด้ หน้าดินเป็นแห้งๆเนาะ มันซุ่มอยู่แต่หันดินตั้งหนามันแห้งมันถึกแดด เกิดบ่ค่อยดี ปลามันคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นกระปลูกไว้เพิ่นก็บ่ได้ขุดจักปีหรอกจ้ะมันบ่งาม เพิ่นเผาถิ่มแล้วมันเกิดใหม่ เกิดมาเองมันหั่น พี่น้องหน่อไม้ก็ดีบ่มีแท้ เห็นหน่อนึงจ้ะพี่น้องไปก้นทางใดล่ะยังสิแม่น อะไรอยู่บ่ล่ะ นี่จ้ะมาทางพี่เบิ่ง นี่จ้ะ โอ้ยมาหกกันเนาะหั่น พี่น้องหมุนมา เห็นอยู่จ้ะพี่น้อง หน่อไม้ นี่จ้ะ แต่แข็งแท้ แข็งนะพี่น้อง เอาโลด ไปสับมันล่ะ ไปสับมันแล้วเนาะ แต่ว่าสิบ่เอา เอาโลดนะ หน่อไม้หน่อหนึ่ง หน่อบ่ใหญ่จ้ะ ตรงนั้นหน่อหนึ่ง หน่อบ่ใหญ่ก็ต้องเอาเนาะจ้ะเนาะ มันอึดหลาย นี่จ้ะ ต้มจ้ะพี่น้อง หน่อน้อย ต้มกับฉันนะจ๊ะเนาะ หน่อไม้หน่อบักใหญ่หนึ่งจ้ะ โอ้ย สาวแก่นสิเอาได้อยู่บ่น้อนี่ มันหกจ้ะ เสียมกะสั่น เสียมเฮากะสั่นๆ เนาะ หน่อไม้ก็อยู่ในหกๆ อ้าว นั่นสิบ่ได้ หน่อบักใหญ่หนึ่งจ้ะนี่ มันมีสองหน่อจ้ะ หน่อหนึ่งเอาบ่ได้อยู่ใน ใหญ่กว่าตัวนี้จ้ะ ว้าย ฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อนจ้ะพี่น้อง หกก็หก หน่อไม้ก็ได้ ไปจ้ะ สาวแก่นเก็บดอกลิ้นไม้เนาะจ้ะเนาะ ลิ้นไม้ป่าจ้ะ ว่าจะไปซุปเนาะ ซุปแซ่บๆ ด้วยจ้ะ ดอกมัน แซ่บกว่าหน่วยมันอีก ไปจะไปเบิ่งกอใหม่ จะมีอยู่บ่ อู้ ตกหลุม หน่อไม้ไร่จ้ะพี่น้อง บ่เกิด คนก็เคลียร์หาอยู่ หน่อมันได้จ้ะเนาะ แกงแซ่บค่ะหน่อไม้ไร่ เนื้อมันอ่อนๆ ดีเนาะ คนนิยมกิน แต่ก็หาอึดหลาย บ่ค่อยมี กอมันหลายจนบ่เกิดนะจ๊ะเนาะ มันแถวนี้บ่มีสิพาพี่น้องลงเมือแล้วจ้ะ เทิงๆ คนยังหาดูทางนี้แล้วจ้ะเนาะ คงสิบ่พาพี่น้องขึ้นไปทางพุ้นดอกเด้อจ้ะ มันคงสิบ่มีดอก พาพี่น้องลงเมือแล้วจ้ะ หน่อไม้เฮาก็ได้พอต้มอยู่แล้วจ้ะเนาะ เอาซ้ำพอได้กินจ้ะ บ่เอาไปหลาย เอาไปก็กินบ่เบิดเนาะจ้ะเนาะ เพราะสาวแก่นบ่ได้หาไปขายเด้อจ้ะ หาไปกินจ้ะ เอาซ้ำพอกินเฮาก็เมือ ก็พอแล้ว เทื่อใหม่เฮาจั่งมาหากินใหม่เนาะจ้ะเนาะ ไปกินก็ไปต้มบ่เบิดก็ได้กินคือเก่าแล้วจ้ะ เอาซ้ำพอเฮาได้กินนี่ล่ะ กินเบิดนี่ล่ะ เรามาข้ามสะพานน้อยคือเก่าเลยจ้ะ มาข้ามได้อยู่บ่ล่ะ อันเฮ็ดไม้สะไพเนาะจ้ะเนาะ สามลำอ่อนๆ ข้ามไปกะหวาดเสียวย่านตกน้ำแล้วจ้ะ น้ำห้วยก็หลายแล้วเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง สะพานน้อย สาวแก่นข้ามประจำจ้ะ ข้ามนำกัน จะหวาดเสียวขนาด มันอ่อนจ้ะ ค่อยๆ ไปเถอะจ้าพี่น้องเอ้ย ย่านโยดอีลงนี้ จ้ะ เสียงมันดังนะ แอดแอดอยู่ ถึงฝั่งแล้วจ้า อึ๊บ ว้าย <laughs> สวาดเสียวขนาดครับพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยข้ามนี่ บ่กล้าข้ามเลยเด้อจ้ะนี่ มันสามลำหน่อยๆ นึงจ้ะนี่ เพิ่นบ่ได้ใส่หลายลำเนาะ ใส่หลายลำกว่านี้ก็สิแข็งแรงกว่านี้จ้ะ จ้ะพี่น้อง พาพี่น้องลงเมือเลย เห็ดก็คือสิบ่เกิดดอกจ้ะ คนหาอยู่บ่ เจ้ามีไผเคลียร์ได้แล้วเนาะ มันแห้ง เชื้อเห็ดมันเบิดแล้ว ถ้ารอรอบหน้าพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งสิเห็นคลิปเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ พาพี่น้องมาลองเก็บเห็ดกันมันออกพุ้นล่ะประธาน ก็สิประมาณช่วงดำนาแล้วเนาะ บางทีสิบ่เกิดซ้ำบ่จัก ว่าปีนี้มันเกิดหลายรอบเลยจ้ะ แต่ออกทีละบ่หลายเนาะ แต่แกนมาสวยก็บ่ได้เท่าหมู่ ผู้เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นก็ได้หลายจ้ะ แถวนี้หม่องเห็ดเกิดบ่ได้จ้ะนี่ เห็ดโคกเห็ด พวกเห็ดอันรวมเนาะจ้ะเนาะ แถวนี้เห็ดปวกก็มี ขอรอลุ้นเห็ดปวกเลยจ้ะ ประธานนี่ เมื่อเห็ดรวมบ่เกิดก็สิเป็นเห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกกลางปีนะจ๊ะ มันก็เกิดคือกันอยู่แถวนี้ ป่าบักนัดเพิ่น ปีนี้บ่เป็นหน่วยจ้ะ งามอยู่หั่น คือบ่มีหน่วย ทุกปีน่ะเป็นแดงๆ อยู่จ้ะ เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ สวนเพิ่น สาวแก่นบ่ปลูก บ่มักบักนัด แนวใดสาวแก่นมักก็จั่งค่อยปลูกจ้ะ สองหน่อจ้ะพี่น้อง เรียงกันอยู่ หน่อหนึ่งจ้ะนี่ สามหน่อจ้ะ เบิ่ง มันสิยาวบ่ ถ้าบ่ยาวก็บ่เอานะจ๊ะเนาะ เอาไปก็กินบ่ได้ ปอกบ่ได้ ขอตั้งใจ นี่จ้ะพี่น้อง ผมได้เลยจ้ะเด้อ ไว้ให้เกิดกินอีกเที่ยหน้า เอาใหม่ นี่ สับบ่แม่น มือบ่แม่น โอ้ ปลายคือหักแล้วพี่น้อง บ่ได้ซ้ำตัวนี้ ตายซ้ำ ได้ซ้ำ ปลายมันหักแล้วจ้ะเนาะ มาเบิ่งตัวนี้จ้ะ หันมาเบิ่งตัวนี้ เอา กล้องเขาจะตั้งบ่ได้จ้ะพี่น้อง ตัวนั้น เอาไว้ ถมไว้คือเก่าจ้ะ ถมไว้จ้ะ น้องบางหันกับสับปลายหักเนาะจ้ะเนาะ เอาบ่ได้ มันสั่น ไปจ้า หาลงเมือนี่ก็จ้ะ ถามมาฟังหน้าซักกันแล้วเด้อจ้ะ นี่จ้ะ งามๆ เป็นเขาอัน เพิ่นบ่ทันได้หว่านเด้อจ้ะเด้อนี่ เขาเพิ่นบ่ทันได้หว่านจ้ะนี่ งามงามไง เพิ่นคือสิบ่ไถถิ่มดอก คือเพิ่นสิเอาโลดดอก มันกระดอกกระเดียด เขาเหี่ยจ้า เขาเหี่ยตั้งแต่ปีกายนี่ มันเกิด ให้รถไถมาไถ มันก็ไถบ่ได้จ้ะ มันตกหลุม เขาเจ้าก็ได้ยา แต่มันงามงามพุ้นนะ มีแต่เขาจ้ะพี่น้อง สูงสูงนี่ ถ้ามันมาตัดลงเอาปุ๋ยใส่นี่งามบ่โทษจ้ะ ไม้หน่อหนึ่งจ้ะ ขออนุญาตตั้งกล้องกันจ้ะ จ้ะ มดแดง แล้วก็มดแดง จ้ะ งามงาม ตัวนี้เอง มีคำใหญ่จ้ะตัวนี้ บ่เอา น้องแหนงมัน จ้ะ สองแหนงจ้ะ ใส่ละตัวสิหักได้บ่เนาะ จ้ะ ใส่ละแหนงตัวนั้น หน่อตัวนั้นเห็นอยู่ โอ้ นี่ดิ เห็นแล้ว พี่น้อง หาบ่เห็นอยู่หั่น แหนงใหญ่จ้ะตัวนี้ แหนงแบบใหญ่เลย งามงาม แหนงพอดีแกงเลยนี่ เมื่อนั้นก็มีจ้ะนะ ปอกยาก บ่เอานะจ้ะเนาะ แหนงหลายอยู่จ้ะนะ เอาอยู่บ่พี่น้อง มันซ่อนแหนงมันจะเบิ่ง พาพี่น้องเอากัน ตัวนี้จ้ะ ตัวนี้พอได้อยู่จ้ะนี่ แหนงนี่ หน่อมันก็มีจ้ะน้อยหนึ่ง หน่อมันก็ได้ จ้ะ ม่วนหน่อมัน ได้แล้วมีบ่ เอาหน่อมันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่หน่อมันจ้ะนี่ ดินอันนั้นโอบไว้จ้ะ หามุม พี่น้อง พี่น้อง มาอยู่บ่ตึง โอ้ย ลงน้ำใช่ละพี่น้องเอ้ย มันจะลงน้ำเจ๊ ลงน้ำอีหลี หมดกัด โอ้ย ไปซะสัน บ่ได้สันพี่น้อง ไปนำน้ำแล้ว ไปนำน้ำแล้วจ้ะเนาะ จ้า คลิปนี้ก็จะได้ลาพี่น้องไปก่อนละจ้า หน่อไม้เฮาเราก็ได้พอต้มอยู่เนาะจ้าเนาะ ก่อนสิจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อ เพื่อจะมีกำลังใจมาทำคลิปใหม่ๆ พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า